มาปิดท้ายอีกประเด็นหนึ่งนะคะน่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งที่ยูเครนเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผู้ชนะการเลือกตั้งเป็นนักแสดงตลกที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทางการเมืองเลยค่ะชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายนะคะคว้าชัยเหนือประธานาธิบดีคนปัจจุบันค่ะ นักแสดงตลกคนนี้มีชื่อว่าโวโลดีมีร์ เซเลนสกี้นะคะเคยมีบทบาททางการเมืองเพียงครั้งเดียวนะคะก็คือการสวมบทบาทประธานาธิบดีในรายการทีวีที่เขาเล่นนี่แหละค่ะเขาเอาชนะเลือกตั้งครั้งนี้มาด้วยคะแนน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ โค่นนายเปโตรโปโรเชนโกประธานาธิบดีคนปัจจุบันซึ่งได้คะแนนเพียง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเซเลนสกี้อายุเพียง สี่สิบเอ็ด ปีค่ะเขาเริ่มต้นเส้นทางการเมืองจริงจังไม่นานนี้มาเพิ่งไม่นานนี้นะคะแต่ว่าประชาชนนิยมมากเพราะว่าเบื่อค่ะเบื่อความไม่พอใจแล้วก็ไม่พอใจความยุติธรรมอยุติธรรมในสังคมปัญหาการทุจริตแล้วก็ความขัดแย้งกับรัสเซียในยูเครนตะวันออกที่ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะ วิธีการหาเสียงของเขาค่ะคือการแสดงตลกนะคะตามที่ต่างๆแล้วก็ใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะเซเลนสกี้แสดงตลกในซีรีส์โทรทัศน์ที่ชื่อว่า Servant of the People หรือว่าผู้รับใช้ประชาชนค่ะแสดงเป็นประธานาธิบดีด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้จะต้องมาเป็นประธานาธิบดีจริงๆแล้วนะคะดูแลประชากร สี่สิบห้า ล้านคนเขาประกาศว่าจะไม่ทำให้ผู้คนผิดหวังค่ะ รัฐบาลรัสเซียบอกว่าผลการเลือกตั้งชี้ให้เห็นว่าชาวยูเครนนั้นต้องการความเปลี่ยนแปลงแล้วก็คนที่เลือกนายเซเลนสกี้ก็บอกนะคะว่าคนหน้าใหม่เท่านั้นที่จะมาชำระล้างความสกปรกทางการเมืองของยูเครนแล้วก็ยุติปัญหาการแบ่งแยกดินแดนได้ค่ะแต่ก็เกิดความกังวลเช่นเดียวกันนะคะว่าคนไร้ประสบการณ์ทางการเมืองแบบนายเซเลนสกี้เนี่ยเวลาไปอยู่ในประชาคมโลกต้องไปเจอนายวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียหรือเจออังเกลาแมร์เคิลของเยอรมนีนั้นเขาจะรับมือไหวหรือเปล่าค่ะ ทั้งหมดก็คือ Insight รอบโลกสัปดาห์นี้นะคะช่วงนี้กลับไปที่คุณดนัยและคุณอมรรัตน์ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณ
ธัญชนกจงยศยิ่งนะคะ
ธัญชนกครับ
เดี๋ยวมีอะไรต่อ
คืออย่างนี้ที่ศรีลังกาเนี่ยแค่เชื่อไม่เหมือนกันเขาก็ฆ่ากันเลยนะ
น่าตกใจมากพอได้ฟังข่าวนี้
มุสลิมฆ่าคริสต์แค่เชื่อไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะแล้วรุนแรงด้วยเหตุที่เกิดขึ้นรอบนี้
เชื่อในพระเจ้าคนละองค์นะ
อืม
ฆ่ากันเลย
ค่ะ
ในเมืองไทยก็มีปัญหาเชื่อไม่เหมือนกัน
แต่ไม่ถึงขั้นนั้นนะ
ก็หวังว่าคงไม่ถึงขั้นต้องฆ่ากันนะครับโดยเฉพาะเรื่องความเชื่อทางการเมือง
อย่าอย่าอย่าไปถึงขั้นนั้น อืม
เอาแค่ hate speech เอาแค่ วาทกรรมนั่นก็ทำลายล้างสังคมพอละ คงไม่ต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือคงไม่ไปถึงขั้นลงไม้ลงมือนะ
เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปพักกันสักครู่กันค่ะ